สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมือสอง มิตซูบิชิ Triton นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะทุกท่าน สีสวยนะคะ ดูดีตลอดทั้งคันเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มค่ะ ความร้อนปกตินะคะ รถแต่งนะคะ ท่านใดถูกใจนะคะ เข้าไปดูกันได้ค่ะ คันนี้เป็นรถแต่งเอกสารมีครบ ราคา เก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ฝังแหวน อุดบอล ระบบน้ำมันโบ สามพัน หัวฉีด เก้าสี่เจ็ด คลัตช์ทองแดงนิ่มไม่แข็งนะคะ ชุดไฟ D max หม้อน้ำมิเนียม พัดลมไฟฟ้าค่ะ โช้ค winner แอร์เย็นค่ะ เอกสารมีครบนะคะ เก้าหมื่นหกพัน บาทตามสภาพเลยค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดไปดูตัวรถด้วยตนเองกันก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ชมกันเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ